สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 6 เดือน 11 2564 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงลิเวอร์พูลอ่วม เป๊ปชี้แมนยูไม่ได้พิเศษอะไรก่อนเจอ แล้วก็เรื่องของตำนานแข้งเยอรมันมองว่าซานโช่พลาดเลือกแมนยู มารับไปฟังกันละครับ ลิเวอร์พูลอ่วม ลิเวอร์พูลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังนักเตะหลายคนเจ็บก่อนที่จะเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่จะถึงนี้ โดยเฉพาะฟีร์มิโน่ที่ต้องพักไม่ต่ำกว่า 4 สัปดาห์ อาการบาดเจ็บรุนแรงที่เอ็นหลังหัวเข่า โดยอาการคนอื่นอย่างนาบีเกต้าเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า เจมิลเนอร์เจ็บเอ็นหลังหัวเข่า ก็จะลงเจอเวสต์แฮมไม่ได้เช่นกัน และต้องลุ้นคีนติสโจนและโจโกเมสที่ไปเล่นทีมชาติมาจะกลับมาเล่นได้ไหมอีกด้วย โอ้โห เจ็บกันเพียบโดยเฉพาะแดนกลาง เป๊ปชี้แมนยูไม่ได้พิเศษอะไรก่อนเจอ เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ มองว่าเกมบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้พิเศษอะไรมากมายกว่าเกมอื่น เป้าหมายเพียงกว่าผลแข่งขันที่ดีเท่านั้น โดยเป๊ปกล่าวไว้ว่า พวกเขามีการเข้าปะทะที่เหลือเชื่อ เต็มไปด้วยนักเตะที่มีพรสวรรค์ และบรรดาแนวรุกที่สามารถเป็นตัวตัดสินเกมได้ ปกติแล้วเรามีเกมที่ดีเวลาเจอกับพวกเขานะ บางครั้งคุณก็ชนะ บางครั้งคุณก็แพ้ เราจะเตรียมตัวให้ดีสำหรับเกมนี้ ผมไม่คิดว่าเกมนี้เป็นแมตช์ที่ใหญ่โตอะไร มันอาจเป็นเพียงเช่นนั้นสำหรับบางคน แต่เราพยายามทำทุกเกมให้มีความสำคัญเท่ากันหมด สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง มี 20 คะแนนจากการลงเล่น 10 นัด ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ระดับ 5 มี 17 คะแนนจากการลงเล่น 10 นัด ตำนานแข้งเยอรมันมองว่าซานโช่พลาดเลือกแมนยู ดีมาน ฮามัดและโลธาร์ มันเทอุส สองนักเตะตำนานทีมชาติเยอรมันแสดงความคิดเห็นในกรณีจาดอน ซานโช่ตัดสินใจผิดพลาดที่เลือกย้ายไปเล่นให้แมนยู ซานโช่กำลังประสบปัญหาโชว์ฟอร์มไม่ออกหลังอยู่กับแมนยู โดยมีค่าตัวสูงสุดถึง 73 ล้านปอนด์ และยังไม่สามารถยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ให้กับสโมสรได้เลย จากการลงเล่น 12 นัดในทุกรายการ โดยฮิสมาฮามันได้กล่าวไว้ว่า พวกเขาจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อคว้าตัวเขามา แต่ถ้าพวกเขาตัดสินใจที่จะขาย ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะพอถอนทุนคืนได้ เพราะเขายังมีราคาอยู่ในตลาด ตอนนี้เขากำลังถูกเข้าใจผิดครั้งใหญ่ เพราะการได้เห็นเขาเล่นที่ดอร์ทมุนด์ช่วง 2-3 ปี เขาได้ทำสิ่งมหัศจรรย์มากมาย และโลธาร์ มันเทอุสได้กล่าวไว้ว่า คุณมีทั้งมาคัส แรชฟอร์ด และคุณมีทั้งคริสเตียโน่ โรนัลโด้ นี่หมายความว่าคุณมีผู้เล่น 2 จาก 3 ตำแหน่ง จากนั้นคุณมีผู้เล่นอีก 4 คนที่สามารถเล่นในตำแหน่งเหล่านั้นได้ นั่นก็คือซานโช่ ล่าสุดซานโช่หลุดจากการเล่นทีมชาติเป็นที่เรียบร้อย หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับ